เอาละครับเอาผัดไทยพิเศษผัดไทยทะเลพิเศษผัดไทยทะเลพิเศษนะ แล้วก็เอาธรรมดา แล้วก็ผัดไทยธรรมดา ส่วนมาพี่ได้ครับ
ได้ ถือว่าอร่อยเด็ดนะถ้าอยากกินผัดไทยหอยทอดต้องนึกถึงร้านนี้เลยนะ อร่อยเด็ดย่านคลอง2เลยครับ นะครับ น่ากิน ใครได้ลองแล้วจะติดใจนะอร่อยมากครับร้านนี้ อร่อยเด็ดให้เยอะมาก ว้าวทั้งหอยทอดทั้งผัดไทยนะ ดูครับ มีความน่าทานครับ ครับ
ผัดไทยห่อหนึ่งเอานะครับผัดไทยนะครับ พิเศษนะ
ใส่แบบไม่ห่วงเลยนะครับ ร้านนี้อร่อยเด็ดไม่ห่วงเครื่องครับ ดูครับ ดูครับ สุดยอดครับ ถ้านึกถึงผัดไทยหอยทอดต้องร้านนี้เลยนะครับ ย่านคลอง2นี่ถือว่าเด็ดเลย ว้าว
50นะ
แล้วขายดีมากนะครับ ว้าว ดูครับ สุดยอดในความหอมความอร่อย ห่อใหญ่ๆนะกินคนเดียวไม่หมดนะครับ ให้แบบจุกๆเลย
อะไรครับ ครับ
นี่ขายทุกวันไหมครับพี่
ทุกวันครับผม
ทุกวันตั้งแต่กี่โมงครับประมาณ
4 โมงเย็นถึง3 ทุ่มครึ่งถึง4 ทุ่มครับ
4 โมงเย็นถึงประมาณ4 ทุ่มนะ 3 ทุ่มครึ่ง4 ทุ่มนี่ร้านนี้ถือว่าอร่อยเด็ดอีกหนึ่งร้านนะครับ ย่านลำลูกกาคลอง2เลย ถ้าใครนึกถึงผัดไทยหอยทอดนะครับต้องมาเลยครับร้านนี้ วรรณา2หอยทอดผัดไทยนะครับนี่ มีสาขาเดียวเหรอครับหรือว่ามีที่อื่นด้วย
มีหลายสาขาครับพี่
อ๋อ
มีอยู่ประมาณ7-8 สาขาครับ
7 8เป็นญาติพี่น้องกันหมดเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ครับ ร้านนี้ถือว่าอร่อยเด็ดมาก
อันนี้ทะเลพิเศษของ
ใครสนใจแถวๆนี้นะฮะลำลูกกาคลอง2นะครับเส้นเสมาพระคามร้านนี้เลยครับแนะนำ หอยทอดผัดไทย อร่อยเด็ดมาก ร้านวรรณาหอยทอดผัดไทยนะครับ ทะเลกุ้งสด
แล้วทะเลรวมกันนะพี่แล้วก็
อันนี้ค่ะ
ไม่ใช่ทะเลห่อหลังอะ แล้วก็ธรรมดาก็เจ้าเดียวกันเลยแต่เขาแยก
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ